แล้วมองในเรื่องความประหยัดนะครับ ตอนราคาน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างนี้ก็แพงขึ้นทุกวันนะครับ แล้วก็ดูจะไม่มีทีท่าว่าจะลงง่ายๆนะครับ ก็เลย ตัดสินใจมาติดแก๊ส LPG ดูครับ
ทำไมถึงต้องเป็นมงคลออโต้เซอร์วิสคะ
ก็ดูจาก ประวัติเก่าๆใน Facebook อะครับ ดู มาตรฐานการติดตั้งดูมีมาตรฐานการติดตั้งที่น่าเชื่อถือครับ
โอเค
ก็เลยเลือกเข้ามาคุย
อันนี้เข้าร่วมโครงการ PT ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ PT ให้อะไรกับลูกค้าบ้างคะ
ก็มีหลายอย่างครับเยอะแยะเลย ส่วนลดการติดตั้งแก๊ส10,000 บาท แล้วก็ ส่วนลด ค่าเติมแก๊สใช่ไหมครับ1 บาทต่อลิตร
ค่ะ
ขอเชิญนะครับ ใครที่มีความคิดที่จะ เปลี่ยนมาเป็นพลังงานทางเลือกอย่างแก๊ส LPG ลองเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของ PT ได้นะครับ มีสิทธิประโยชน์ให้เยอะแยะเลย น่าจะถูกใจหลาย ๆ ท่านนะครับผม เชิญครับ
ค่ะแล้วพอใจการบริการของเราบ้างไหมคะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากครับผม
ได้เต็มมาเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
โอ้เต็ม10ให้100เลยครับ
โอ้โฮขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ ดีครับ